สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครู ครูชื่อนุสุคนปานแดงค่ะ จากโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงการอ่านวรรณคดีในเบื้องต้นนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการอ่านวรรณคดีต่อนะคะ เป็นการอ่านวรรณคดีสอง เราจะมาทำความรู้จักนะคะ กับคำว่าวรรณคดีและวรรณกรรมค่ะ งานศิลปะที่ใช้ภาษาเป็นสื่อ เรียกว่าวรรณกรรม เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่เกิดจากความรู้สึกและความนึกคิดของมนุษย์ค่ะ วรรณกรรมเรื่องใดที่คนอ่านแล้วอ่านอีก แล้วก็ถ่ายทอดสืบต่อกันมาอย่างช้านาน ถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณค่าควรแก่การศึกษา เพราะมีกาลเวลาเป็นเครื่องตัดสินอย่างหนึ่ง และมีกลุ่มบุคคลในอดีตกล่าวยกย่องไว้อีกอย่างหนึ่ง เราเรียกวรรณกรรมประเภทนี้ว่าวรรณคดีนั่นเองค่ะ ซึ่งวรรณคดีนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มาจากวรรณกรรมที่เป็นงานเขียนค่ะและเพื่อแยกออกมาจากวรรณกรรมในปัจจุบัน เช่น นวนิยาย เรื่องสั้นที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันนี้ เมื่อจะเน้นและเจาะลงไปอีกว่าเป็นผลงานที่บรรพบุรุษของคนไทยสร้างสรรค์และสืบทอดกันมาถึงลูกหลาน เราก็เรียกวรรณคดีของคนโบราณนั้นว่าวรรณคดีมรดกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น วรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วง รามเกียรติ์ ขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณีเป็นต้นค่ะ และเนื่องจากวรรณคดีใช้ภาษาเป็นสื่อ และภาษาก็มีทั้งที่เป็นคำพูดและเป็นตัวอักษร เราจึงอาจจำแนกวรรณคดีออกเป็นสองประเภท ได้แก่วรรณคดีมุขปาฐะ ซึ่งก็คือการถ่ายทอดสืบต่อกันมาแบบปากต่อปากนั่นเอง เช่นเพลงพื้นบ้าน นิทานชาวบ้าน บทร้องเล่น เป็นต้นนะคะ และวรรณคดีลายลักษณ์ค่ะ ซึ่งได้แก่การจดบันทึกไว้ในต้นฉบับสมุดไทยค่ะต้นฉบับใบลาน หรือมีการพิมพ์เผยแพร่แล้ว เป็นต้นค่ะ วรรณคดีอาจจำแนกตามแหล่งที่สร้างสรรค์งาน เป็นวรรณคดีท้องถิ่น และวรรณคดีราชสำนักได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งวรรณคดีท้องถิ่นก็เช่นนิทานชาวบ้าน ถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน ถิ่นใต้ หรือวรรณคดีราชสำนัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานของพระมหากษัตริย์ หรือข้าราชบริพารนั่นเอง เช่นวรรณคดีเรื่องอิเหนา ลิลิตะเลงพ่าย นิราศภูเขาทองค่ะ เมื่อเราอ่านวรรณคดีแล้วเรารู้จุดมุ่งหมายแล้ว สิ่งที่เราจะต้องหาให้ได้นะคะ จากวรรณคดีก็คือคุณค่าของวรรณคดีค่ะ วรรณคดีมีบทบาทเหมือนกับงานศิลปะประเภทอื่นๆค่ะ คือสร้างความบันเทิงใจและจรรโลงใจด้วย ความบันเทิงใจก็คือความอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มอารมณ์เมื่อได้เสพรสงานศิลปะ เช่นเดียวกับความอิ่มท้องเมื่อเราได้เสพรสของอาหารนั่นเองส่วนความจรรโลงใจก็หมายถึงสิ่งที่ทำให้เราเกิดความผ่องแผ้ว ชื่นบานและร่าเริง หายจากความหมกมุ่นกังวลใจ มีการขัดเกลาและมีอารมณ์ที่กล่อมเกลาแล้ว วรรณคดีจึงนับว่าเป็นสิ่งที่กล่อมเกลามนุษย์ให้รู้จักทั้งความงาม ความดีและความเป็นจริงของชีวิตนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วเรามักถือกันว่าบทบาทสำคัญของวรรณคดีก็คือการให้บันเทิงใจมากกว่าจรรโลงใจ แต่หากลองพิจารณาดูวรรณคดีจริงๆแล้วนะคะ โดยเฉพาะวรรณคดีโบราณแล้วจะพบว่าบทบาททั้งสองน่ะมีความสำคัญควบคู่กันมาค่ะ กวีไทยมุ่งสร้างสรรค์ผลงานประพันธ์ให้มีความเพลิดเพลินด้วย และก็สั่งสอนเพื่อยกระดับจิตใจของผู้อ่านหรือผู้ฟังไปด้วย คุณค่าของวรรณคดีไทยจึงมีทั้งคุณค่าทางด้านอารมณ์ และคุณค่าทางด้านคุณธรรมค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณค่าทางด้านอารมณ์เป็นอย่างไร คุณค่าทางด้านอารมณ์ ทุกวันนี้เราหาความเพลิดเพลินใจจากการท่องเที่ยว ดูภาพยนตร์ ดูโทรทัศน์ ฟังเพลง หรืออ่านหนังสือ แต่คนสมัยก่อนไม่มีโอกาสเช่นนี้ใช่ไหมคะ สิ่งบันเทิงใจของพวกเขาก็คือการดูมหรสพ เช่นโขน ละคร ทำให้มีการแต่งหนังสือขึ้นมาเพื่อใช้เป็นบทสำหรับแสดงมหรสพดังกล่าว เช่น รามเกียรติ์เป็นบทพากย์โขน อิเหนาเป็นบทละครรำ เป็นต้นเนื้อเรื่องของวรรณคดีประเภทนี้มักจะเน้นความสนุกสนานและชวนติดตามค่ะ เช่นเรื่องของการผจญภัย เรื่องรัก เรื่องรบ เป็นต้น แต่ในขณะเดียวกันวรรณคดีประเภทนี้ก็แต่งไว้สำหรับอ่านด้วยนะคะ เช่นเดียวกับวรรณคดีประเภทอื่นๆด้วยค่ะ ในการอ่านหนังสือของคนสมัยก่อนนะคะ ส่วนใหญ่มักไม่อ่านเงียบๆอยู่ในใจอย่างที่เราอ่านอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะนักเรียน แต่จะอ่านออกเสียงค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อฟังเนื้อเรื่องที่สนุกสนาน เพื่อการฟังความไพเราะของคำประพันธ์ไปด้วย ความอิ่มอารมณ์จากวรรณคดีจึงมีทั้งเนื้อหาที่สนุกชวนติดตาม และเสียงไพเราะที่ทำให้เพลินอารมณ์ค่ะ ในการประพันธ์วรรณคดีจึงต้องคำนึงถึงเสียงของคำเป็นสำคัญค่ะ คุณค่าทางด้านที่สองก็คือคุณค่าทางด้านคุณธรรมค่ะ เมื่อนักเรียนลองพิจารณาวรรณคดีไทยโดยเฉพาะวรรณคดีโบราณแล้ว จะพบว่ากวีนะมีความตั้งใจที่จะแสดงคุณธรรมไว้ในผลงานของตนค่ะ อาจจะเป็นทางตรงในวรรณคดีคำสอน หรืออาจจะเป็นทางอ้อม เช่นวรรณคดีบันเทิงที่จบลงด้วยข้อคิดหรือคติเตือนใจ ตัวอย่างของประเภทแรกจะพบได้จากวรรณคดีในยุคที่คนไทยกำลังสร้างบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่น วรรณคดีส่วนหนึ่งในสมัยนั้นจึงมีเนื้อหาและแนวคิดที่เป็นคติ เป็นข้อแนะนำในการดำเนินชีวิตและการวางตัวในสังคม ส่วนวรรณคดีบันเทิงที่กวีจะแฝงคำสอนไว้อย่างอ้อมๆนั้น อาจปรากฏในคำพูดของตัวละครที่ทำให้ผู้อ่านจดจำต่อๆกันมา จนกลายเป็นคติสอนใจค่ะ อย่างเช่นคำสอนของฤาษีในเรื่องพระอภัยมณี ฤาษีเห็นว่าสุดสาครไว้ใจผู้อื่นมากเกินไปจึงเสียทีชีเปลือย ชีเปลือยหลอกพาสุดสาครไปเรียนมนต์บนเขาและผลักตกเหว แล้วก็ลักเอาไม้เท้ากับม้านิลมังกรไป ฤาษีมาช่วยสุดสาครได้ และก็ให้คำสอนไว้ว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน เห็นไหมคะว่านี่เป็นคำสอนที่หลายๆคนเคยได้ยินนะคะ แล้วก็ถูกใช้สอนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ การอ่านวรรณคดียังน่าจะเป็นทางหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิตมนุษย์ได้มากขึ้นด้วยนะคะ ปฏิกิริยาที่ตัวละครในวรรณคดีแสดงออกก็เหมือนที่มนุษย์ทั่วไปพึงมีค่ะ เพียงแต่อาจต่างไปเพราะเงื่อนไขที่กำหนดด้วยค่านิยมและความเชื่อที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยและถิ่นที่ วรรณคดีไม่ได้เกิดจากจินตนาการอย่างเดียวค่ะ ส่วนหนึ่งเกิดจากประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์ สิ่งที่กวีหรือนักเขียนถ่ายทอดไว้ในผลงานก็คือมุมมองที่เขามีต่อชีวิต หรือบทวิจารณ์ที่เขามีต่อชีวิต หรือที่เขาประสบนั่นเอง บทวิจารณ์ชีวิตของพระอภัยมณี ขุนแผน อิเหนา พระราม ที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีโบราณก็คือเรื่องของมนุษย์ที่มีความรัก โลภ โกรธ และหลงนั่นเองค่ะแสดงออกกันไปตามแต่จะถูกกำหนดด้วยบทบาท ชีวิตของนนทกชวนให้เราฉงนว่า เอ๊ะ จริงหรือที่นนทกต้องพินาศเพราะใจกำเริบอหังกา เมื่อได้อ่านแล้วก็คิดตามไปเราก็น่าจะได้อะไรจากการอ่านวรรณคดีโบราณมากกว่าเพียงการอ่านเรื่องเพื่อเอาความบันเทิงใจอย่างเดียวนะคะ และขณะที่เรากำลังสัมผัสความรู้สึกนึกคิดของตัวละครในครั้งนั้น เราก็อาจจะรู้สึกว่าความคิดนี้หรือความรู้สึกอย่างนี้บางครั้งก็เคยเกิดขึ้นในใจของเรา หรือในใจของคนใกล้ชิดกับเราเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญคำนี้ค่ะ นักเรียนจะต้องรู้จักกับคำว่าค่านิยมด้วยนะคะ ซึ่งค่านิยมก็หมายถึงความรู้สึก ความคิด หรือความเชื่อของมนุษย์ว่าสิ่งใดมีความหมาย หรือมีความสำคัญต่อตน หรือกลุ่มของตนเพียงใด ค่านิยมจึงเป็นสิ่งกำหนดพฤติกรรมของบุคคลในการเลือกกระทำสิ่งหนึ่ง หรือเว้นกระทำสิ่งหนึ่ง เช่น ค่านิยมเรื่องการรักนวลสงวนตัว ทำให้หญิงไทยประพฤติตนเป็นกุลสตรี ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์ลุ่มหลง และไม่ชิงสุกก่อนห่ามค่ะ เมื่อเราได้ทราบถึงคุณค่าของวรรณคดีแล้วนะคะ นอกจากนี้อย่างที่ครูได้บอกไปข้างต้นว่าวรรณคดีก็เหมือนกับศิลปะประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นศิลปะในการประพันธ์ในวรรณคดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวรรณศิลป์จึงเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยเช่นกันค่ะ ศิลปะในการประพันธ์ก็คือศิลปะในการสร้างสรรค์วรรณคดีให้มีความงาม ความไพเราะและความหมายเป็นที่จับใจผู้อ่านซึ่งเราเรียกมันว่าวรรณศิลป์นั่นเอง เมื่อจะแต่งวรรณคดีสักเรื่องหนึ่งกวีไม่ได้เพียงแค่คิดแค่เนื้อหาขึ้นมานะคะ แต่จะต้องคิดกลวิธีการประพันธ์ให้ผลงานนั้นออกมาอย่างเหมาะเจาะ เพื่อสื่อทั้งความหมาย ความไพเราะงดงาม ด้วยวิธีการประพันธ์ที่สำคัญที่จะกล่าวถึง ในที่นี้จะกล่าวถึงการเล่นเสียง เล่นคำ และการใช้ภาพพจน์ค่ะ การเล่นเสียงค่ะ การเล่นเสียงคือการสรรคำให้มีเสียงสัมผัสเป็นพิเศษกว่าปกติ เพื่อให้เกิดทำนองเสียงที่ไพเราะน่าฟัง และเพื่ออวดฝีมือของกวีด้วย มีทั้งการเล่นเสียงพยัญชนะ การเล่นเสียงสระ แล้วก็การเล่นเสียงวรรณยุกต์ค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ จิบจับเจ้าเจ้าเจ้ารังมา จอกจาบจันจันจาจ่าจ้า เขาคอยค่อยคอยหาเห็นโทษซอนซ่อนซ้อนซิ่วหน้านิ่งเร้าเอาขวัญจากโคลงอักษรสามหมู่ของพระศรีมโหสถค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีการเล่นเสียงพยัญชนะนะคะก็คือการใช้เสียงพยัญชนะหลายพยางค์ติดติดกันคำประพันธ์ร้อยกรองโดยทั่วไปไม่บังคับสัมผัสพยัญชนะค่ะแต่กวีก็ใช้เสียงสัมผัสพยัญชนะเพื่อให้มีความไพเราะปกติเนี่ยมักจะมีการสัมผัสเสียง สองถึงสาม เสียงตัวอย่างเช่นนะคะปัญญาตรองตริล้ำลึกหลายโคลงสุภาษิตโสรสไตรยางพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเสียงสัมผัสพยัญชนะก็คือตรองและตริ ล้ำลึกหลายนะคะแต่ในโคลงอักษรสามหมู่ที่ยกมาข้างต้นนี้มีสัมผัสพยัญชนะดังนี้ค่ะ บาทแรกค่ะใช้เสียงพยัญชนะ จอค่ะติดกันห้าเสียงก็คือจิบจับเจ้าเจ้าเจ้านะคะ บาทที่สองค่ะใช้เสียงพยัญชนะจอติดกันถึงเจ็ดเสียงด้วยกันก็คือจอกจาบจันจันจาจ่าจ้า บาทที่สามใช้เสียงพยัญชนะคอควายค่ะหรือเสียงเคติดกันสี่เสียงก็คือเขาคอยค่อยคอยนะคะและบาทที่สี่ค่ะใช้เสียงพยัญชนะซอโซ่นะคะหรือเซติดกันสี่เสียงก็คือซอนซ่อนซ้อนซิ่วนะคะซึ่งการใช้เสียงสัมผัสลักษณะนี้นะคะเราเรียกว่าการเล่นเสียงพยัญชนะค่ะ ในการเล่นเสียงสระนะคะก็คือการใช้สัมผัสสระหลายพยางค์ติดติดกันค่ะโคลงบทนี้นะคะมีสัมผัสสระเป็นสัมผัสนอกตามข้อบังคับฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพอยู่แล้วแต่กวีก็ได้เพิ่มสัมผัสสระในวรรคอีกโดยมีคำที่เล่นเสียงพยัญชนะมาใช้เสียงสัมผัสสระซ้ำๆกันอีกได้แก่ เจ้าเจ้าเจ้าเสียงสระเอาค่ะ จันจันเสียงสระอะแม่กล จาจ่าจ้าเสียงสระอาค่ะ คอยค่อยคอยเสียงสระอแม่เกยค่ะ ซอนซ่อนซ้อนเสียงสระอและแม่กลค่ะการใช้เสียงสัมผัสลักษณะนี้เราเรียกว่าการเล่นเสียงสระนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการเล่นเสียงวรรณยุกต์ค่ะ การเล่นเสียงวรรณยุกต์ก็คือการใช้คำที่ไล่ระดับเสียงสองหรือสามระดับเป็นชุดๆไปตัวอย่างจากโคลงบทนี้ก็ได้แก่เจ้าเจ้าเจ้าเสียงสามัญเอกโท จันจันเสียงเอกสามัญ จาจ่าจ้าเสียงสามัญเอกโท คอยค่อยคอยเสียงตรีโทสามัญซอนซ่อนซ้อนเสียงสามัญโทและตรีค่ะ การเล่นเสียงทั้งสามลักษณะนี้นะคะทำได้ยากค่ะแม้จะมุ่งเน้นเรื่องการใช้คำที่ทำให้เกิดเสียงไพเราะเป็นสำคัญแต่ก็ต้องคำนึงถึงความหมายของบทประพันธ์ด้วยนะคะในโครงบทข้างต้นนี้กวีบรรยายภาพนกกระจิบซึ่งเกาะจับเจ้าจนกระทั่งนกตัวที่เป็นเจ้าของรังกลับมาค่ะส่วนนกกระจอกและนกกระจาบก็ส่งเสียงร้องเหมือนเจรจากัน นกเขาที่เฝ้าคอยอยู่นั้นหน้าตาไม่น่าดูทำหน้านิ่วและซ่อนหน้าแม้จะอยู่นิ่งๆก็ยังน่ากลัวเห็นไหมคะว่าต้องใช้ทั้งความสามารถในการสรรคำและก็ความหมายของคำด้วยนะคะอันนี้ตัวอย่างการเล่นเสียงอีกประเภทหนึ่งนะคะ กาบและโคลงบทต่อไปนี้ค่ะ ดูหนูสู่รูงูงูสุดสู้หนูสู้งูหนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทู่หนูมูทู ดูงูขู่ฝูดฟู่พรูพรู หนูสู่รูงูงูสุดสู้ งูสู้หนูหนูสู้งูอยู่ หนูรู้งูงูรู้รูปทู่มูทู กาบห่อโคลงประพาสธารทองแดงพระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรค่ะ จะเห็นว่ามีการใช้สัมผัสสระนะคะแล้วก็สัมผัสพยัญชนะได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ต่อไปเรามาฝากไว้ที่กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ นักเรียนลองพิจารณาดูว่าบทประพันธ์ต่อไปนี้นะคะแลถนัดในเบื้องหน้าโน่นก็เขาใหญ่ยอดเยี่ยมพยงอย่างพยับเมฆมีพันเขียวขาวดำแดงดูดิเรกดังรายรัตนนพมณีแนมน่าใคร่ชมบทประพันธ์ข้างต้นมีวรรณศิลป์ด้านการเล่นเสียงแบบใดบ้างพร้อมยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะตอบคำถามลงในกระดาษ เอ สี่ ค่ะลองดูนะคะนักเรียนทุกคนคงจะทำได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน